เดลิไทยตะลุยไฟ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยปฏิโสธ คติวันนี้ ลัทธิการเมืองนั้นจะต้องมีพฤติภาพ character และสถานภาพ status ของการศาสนา เป็นดัชนีชี้ค่าแห่งสัจธรรมอย่างชัดแจ้ง ไม่เช่นนั้นแล้ว ลัทธิการเมืองก็มีศักดิ์แค่ลิเก ที่มีกิเลสเป็นโต้โผและตัวรับกิน ไม่ต้องใช้ความสังเกต หรือไม่ต้องสืบค้นละเอียดละอออะไร ประชาชนคนไทยทั้งหลายก็คงจะได้รับรู้รับเห็นการเคลื่อนไหวของวงการพุทธศาสนาว่า มีชีวิตชีวาขึ้นมามาก ซึ่งในช่วงระยะหนึ่งก่อนหน้านี้นั้น มันเงียบสูญไม่มีข่าวคราวอะไรเลยของพุทธศาสนา เหมือนล้มหายตายจากไปจากสังคมมนุษยชาติเสียแล้วโดยเฉพาะสังคมเมืองไทย อันขึ้นชื่อลือชาว่าเมืองพุทธแท้ๆ ปัจจุบันนี้ได้ฮือฮามีชีวิตชีวาขึ้นมาอย่างน่าชื่นใจ แม้จะฮือฮาขึ้นมาว่ามีพวกอลัชชี คือหมายถึงพระที่ประพฤติผิดศีลผิดธรรม นอกรีดนอกรอยของพุทธศาสนาอย่างน่าไม่อาย ดังตูมตามปรากฏขึ้นกับมากเรื่องมากราวนำหน้ามาก่อนก็ตาม ก็นั่นแหละคือความจริงที่ถูกต้องแล้ว ประหนึ่งคนไข้ที่ถูกโรคภัยเข้ารุมรานอย่างแรง จนช็อกสลบสลายไปเสียหลายเพลาการ ครั้นมีหมอกระโดดเข้าตรวจค้นจับสาเหตุ มันก็ต้องพบโรคหรือเหตุร้ายนั่นแหละก่อนฉันใด การพลิกฟื้นชีวิตชีวาของพุทธศาสนาขึ้นมานี้ จึงมีการแสดงตัวตนออกมาด้วยตัวเชื้อโรคถูกจับได้ นำเรื่องขึ้นมาก่อนฉันนั้น ซึ่งต้องตื่นเต้นดีใจกันเป็นเปลาะแรกก่อนทีเดียวจึงจะถูก แต่คนส่วนใหญ่ที่ยังไม่เข้าใจสัจธรรมข้อนี้เยี่ยงนี้ กลับไปนึกเสียใจกันนั้น ก็ลองไตร่ตรองใหม่ดูดีๆเถิด เพราะการเจอเชื้อโรค หรือการมีประกาศตัวผู้ร้ายออกมานั้น มันหมายถึงว่า หมอได้เริ่มทำงานรักษาคนไข้ป่วยหนัก ที่ได้สลบสลายไปหลายเพลาการ การช่วยชีวิตพุทธศาสนาได้เริ่มขึ้นโดยสัจภาวะแล้วจริงๆ จนต่อจากนั้นมาก็มีการแสดงถึงพฤติกรรมต่างๆของพุทธศาสนาออกมา มากพฤติภาพ character มากสถานภาพ status ขึ้น อันนอกจากจะมีข่าวคราวการพบอลัชชีมากขึ้นแล้ว ก็ยังมีข่าวคราวการพบพระอริยเจ้ากันขึ้น จริงบ้างไม่จริงบ้างอีกด้วย และมีทั้งการเปิดเผยถึงสารสัจธรรม มีทั้งการเปิดเผยถึงอสาระหรืออสัจธรรม จนถึงขึ้นโต้แย้งถกเถียงก็มี มีทั้งการวิเคราะห์ วิจัยหาสาระสัจจะกันแท้ๆ ก็ดกดื่นเผ็ดร้อนขึ้นอย่างมากมายกว้างขวาง เช่นบทวิเคราะห์ที่ว่า ศาสนาเป็นเรื่องของจิตวิสัย อันมีส่วนสนิทสัมพันธ์กับความเป็นสัตว์มนุษย์ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีศาสนา มีความรู้เรื่องจิตวิญญาณ มีความสำนึกของมนุษย์ต่อมนุษย์ ลึกซึ้งในเรื่องแห่งอารมณ์จิตมาก และโดยเฉพาะพุทธศาสนามีความเชื่อมั่นว่า ความสุขความทุกข์เป็นเรื่องของจิตวิญญาณ เหตุแห่งสุขแห่งทุกข์ก็สำคัญอยู่ที่จิตวิญญาณ มิใช่ความสุขความทุกข์อยู่ที่วัตถุ ไปตีโพยตีพายเอาความสำคัญแต่ที่วัตถุ จนถูกลัทธิการเมืองที่เรียกกันว่าคอมมิวนิสต์ ซึ่งมีฉายาลัทธิแห่งวัตถุนิยม ตู่ท้วงกล่าวโทษเอาว่า ศาสนาเป็นลัทธิแห่งจิตนิยม ซึ่งการกล่าวตู่ศาสนา โดยเฉพาะหากรวมเอาพุทธศาสนาเข้าด้วยว่างมงายต่อจิตวิญญาณ เพราะตัวผู้ตู่ไปยึดหลงอยู่กับวัตถุเป็นสำคัญ จึงเป็นการกล่าวตู่ที่ยังผิดพลาด ที่จริงนั้นพุทธศาสนาเข้าใจลึกซึ้ง ทั้งวัตถุรูป และทั้งจิตวิญญาณนาม ผู้บรรลุแจ้งจริง มีอริยพุทธธรรมชั้นวิมุตติแท้ จะไม่เป็นทั้งธาตุวัตถุ และไม่เป็นทั้งธาตุจิตวิญญาณเป็นอันขาด แต่นั่นแหละ พุทธศาสนิกชนที่ยังศึกษาพุทธธรรมยังไม่ถ่องแท้ ยังไม่ได้อบรมประพฤติจนมีวิมุตติธรรมแท้ จึงบ้างก็ยังตกเป็นทาสวัตถุกันอยู่อย่างหนักก็มี บ้างก็ตกเป็นทาสจิตวิญญาณกันอยู่ก็หลาย ส่วนคอมมิวนิสต์สิ ไม่ได้เน้นจิตวิญญาณเลย เน้นแต่ทางด้านวัตถุ จึงได้ถูกขนานนามว่า materialism หรือเป็นลัทธิวัตถุนิยม เรื่องของวัตถุนิยมนั้น ขอให้ไตร่ตรองกันให้ลึกซึ้ง รู้จักพฤติภาพมันให้จริงเถิด แม้แต่ในพุทธศาสนานี้เองแท้ๆก็ดี ก็จะเห็นความเป็น materialism หรือเป็นคอมมิวนิสต์แซมปนอยู่เยอะแยะเลย ทั้งๆที่มีบางผู้บางคนซึ่งอยู่ในรูปของพระด้วยซ้ำ พูดด่าว่ากราดคอมมิวนิสต์อยู่แท้ๆ ถึงขนาดว่าจะฆ่าคอมมิวนิสต์ จะฆ่าพวกวัตถุนิยม ปลุกระดมให้คนฆ่าคอมมิวนิสต์กันเถิดไม่บาป แต่ที่แท้ๆนั้นผู้พูดนั่นเองแหละ คือตัวการใหญ่แห่งคอมมิวนิสต์ คือเป็นพวกวัตถุนิยมที่ซ่อนกลอยู่ในพุทธศาสนาอยู่จริงๆ เขาก็ไม่รู้ตัวได้ง่ายๆดอก ฆ่าความเป็นคอมมิวนิสต์ในตัวเองนั่นเถิดให้ได้ จะได้เป็นผู้มีพุทธสาระเบื้องต้นกับเขาบ้าง ตัวอย่างการวิเคราะห์วิจัย หาสาระสัจจะแห่งพุทธธรรมเล็กๆน้อยๆเยี่ยงนี้ ก็จะทำให้เราเห็นพฤติภาพและสถานภาพที่มีอยู่จริงในสังคมมนุษย์ของทุกบ้านทุกๆเมืองขึ้นมาได้ เห็นไหมล่ะว่าพุทธศาสนามีชีวิตชีวาขึ้นมาจริงๆ ที่สุดหากวิเคราะห์วิจัยด้วยประพฤติปฏิบัติกันจริงๆด้วย จนเกิดพฤติภาพและสถานภาพแห่งพุทธสัจธรรมกันได้จริงๆ ก็จะรู้ได้ไม่เฉพาะแต่ว่าใครเอ่ยมีแต่ลัทธิการเมืองไม่มีการศาสนา และใครบ้างมีลัทธิการเมืองที่ดีประเสริฐ แค่ใดแค่ใดบ้าง แม้กระทั่งว่าใครเป็นนักการเมืองแท้ และใครคือนักการเมืองจริง ปฏิโสธ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
เพราะคนที่ปล่อยข่าว ว่าเราเลวเช้าโชว์โอ้กรรมเจ้าเอ๋ยรู้แน่กันจริงหรือหรือเพียงฟังใครเอ่ยดีชั่วไม่เคยเห็นมากับตาตัวเอง โทคนที่ตื่นข่าว